สวัสดีค่ะ ตะเว็นค่ำคล้อยลงมาแล้ว โผเพ โผเพ 5 โมงกว่าๆ ตาเต๋าตัดใบบักถั่วกองอาญะเลย ตัดแต่งใบแบบใดอะ ใบหล่นสะเลย เพื่อมันออกดอกออกหน่วยว่าติ แม่นแท้ตั๋ว แม่นสูตรมันอยู่บ่
เออ ตัดแต่งใบมันนะ ตัดแต่งกิ่งมัน มันก็มีแต่ใบ หน่วยบ่มี
บ่ อ๋อ ตัดแต่งกิ่ง
ก่อนมันออกใบออกยอดออกดอก ทีนี้มันจะได้ไปเลี้ยงหน่วยมัน
โอ้ สารอาหารก็สิได้ไปเลี้ยงหน่วย
เออ ทีนี้ไปเลี้ยงแต่ใบมันสิออกดอกบ่เที่ยง
เออ ดอกกำลังออกน้อยๆ เพื่อนๆ ดอกกำลังออก หน่วยก็กำลังออกน้อยๆ ตาเต๋าเพิ่นก็เลยมาแต่งกิ่งแต่งใบออกให้ สารอาหารไปเลี้ยงดอกกับหน่วยว่าซั่น ให้หน่วยออก ให้ดอกออกว่าซั่น ยายนกก็เลยมาเก็บบรรยากาศตอนแลงๆ ให้เบิ่ง ค่ำคล้อยลงมามันก็สิเย็นๆ กลางเว็นมันก็ฮ้อนปานหัวสิแตก <laughs> มันบ่แม่นหน้าหนาวดอกเนาะ ผักเหี่ยวเลย ขนาดผักอยู่ใต้สแลนน่ะ ดำๆ น่ะ ที่ปลูกไว้เมื่อวาน เหี่ยวเลย ผักถืกแดดเหี่ยวเลย มันฟื้นบ่น่ะ ฮะ ต้องเบิ่งมื้ออื่นเช้าเนาะ ต้องเบิ่งมื้ออื่นเช้าจ้ะว่าเขาสิฟื้นบ่ ผักก็ได้ แดดแฮงโพดเว้ย เปรี้ยงๆ เอาโลด ว่าแต่สิบ่แดด บ่แม่นเด้อ แดดฮ้อนเปรี้ยงฮ้ายกว่าเดือนมีนาอีก ถ้าต้องต้นกล้วยหยังก็อ้าย ต้นกล้วยเตี้ยนชื่อหยังก็อ้าย พันธุ์เตี้ยบ่
หอมเขียว
หอมเขียว สองต้นเลยนี่บ่
หอมเขียว
กล้วยหอมเขียว โอ้ สุกสีเขียวมันบ่ แต่มันสุกอะ
เออ เครือยังงามเลย
เออ กล้วยหอมเขียว
เนี่ยหอมเขียว ขึ้นหอมทอง
เออ
หอมทองสองต้นกำลังจ่อขึ้นมา
ใช่ ถึงความดื้อของมัน มันเก่งกล้าสามารถ
บอกเพื่อนไปโรงเรียน
มันบอกวันไปโรงเรียนติ วันวัน
น้ำหลุด ป้าไปเสียบน้ำไปเนี่ย
สายน้ำหลุดแล้วบัดนี้
มื้อนี้เขาได้เวียกได้งานเนาะ
ต้นข้าวโพดใหญ่แล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจ้ะเพื่อนๆ ว่าเขา อย่าเพิ่งหก อย่าหดฉันนะ อย่าลดฉันนะ <laughs> แน่โอ้ย โอ้ย เอาตาเต๋านี่แม่ ใบมันถืกแมลงกินจ้ะ อัน สิว่าตั๊กแตนก็บ่แม่นเนาะ แมงหยัง หนอนบ่อ้าย หนอนกินใบข้าวโพดจ้ะเพื่อนๆ ตะเว็นโผเพโผเพ ค่ำค่อยลงมาแล้ว มันสิออก อันข้าวโพดนี่สิออกฝักบ่ หรือว่ามันต้องเป็นดอกก่อน ฮะ อ๋อ ออกดอกก่อน บ่ฮู้แล้วเนาะ บ่ได้สังเกตต้นข้าวโพด บ่ฮู้แล้วว่ามันสิออกอิหยังก่อน <laughs> โอ้ ฝักมันก็สิออกข้างๆนี่เนาะ อ๋อ ดอกมันก็สิออกเทิงๆ บ่เกี่ยวกัน ผลผลิตการเกษตรนะคะ การเกษตรของยายนก เมื่อวานก็มีคนมาส่งให้ยายนกตั้ง 300 นะคะนะ ขอบคุณ ขอบคุณด้วยจ้าเด้อ <laughs> ยายนกถ่ายบ่โดนดอกจ้ะ ยายนกสิถ่ายธรรมชาติสวยงาม สวยงาม ต้นกล้วย ธรรมชาติที่สวยงาม ผู้ใดที่อยู่กรุงเทพฯกรุงไทยเขาก็สิได้คิดถึงบ้านเด้อจ้า คลิปนี้ยายนกก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อ เพราะว่ายายนกก็เบิดแนวถ่ายแล้วจ้า <laughs> ขอขอบคุณและสวัสดีจ้า